ทางสะดวกแล้ว ผี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมเองครับ โดนปนหัวน้องอะครับ ไม่เป็นอะไรครับ คุณเสือทำอะไรเหรอ เห็นทำตัวน่าสงสัย ผมกินน้ำแตงโมปั่นนมสดจากร้านเชฟ ขอกินด้วยครับ ไม่ได้ครับ ไม่เป็นอะไรครับ เอางี้เอางี้ เดี๋ยวเราไปซื้อสูตรเชฟมาลองทำกินเองดีกว่า
เชฟครับ เอาว่าไงหนุ่ม มาสั่งเพิ่มหรือ
ผมจะมาขอสูตรน้ำปั่นเชฟครับ
โอ้ ขอแบบนี้มา
200,000 ครับเชฟ
โอเคก็ได้ เอาละไอ้หนุ่มถอยไปก่อน อย่างที่หนึ่งเราต้องมีแตงโม สอง เราต้องทำการหั่นแตงโม อย่างที่สาม เอาเครื่องปั่นมา ใส่น้ำแข็งลงไป ใส่นมสดกับน้ำเชื่อมลงไปด้วย ทำการปั่นให้มันเข้ากัน
Wow.
เพียงแค่นี้เราก็จะได้แตงโมนมสดปั่นแล้ว ลองชิมดูสิสุดหล่อ
อร่อยมากๆ เลยครับเชฟ
อ้าว ไอ้หนุ่ม แล้วเงินลุงล่ะ
เครดิต ผู้ตัดต่อได้แต่เด็กชายเด็กพงศ์ปริยะ ชัยสกุลวงศ์ ผู้ถ่ายเด็กชายภูวดล ยนต์หิรัญ ให้เสียงพากย์โดย GFR Entertainment ตัวละครในเรื่องได้แก่ เชฟวิน เสือ น้องโดน กระสือวายุ เครื่องปั่นผลไม้ แตงโม มีด และภูเขาน้ำแข็ง